สวัสดีครับ วันนี้นำมีด ที่อาจจะดูแปลกตาหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยนะครับ กับ รุ่นนี้นะครับ มีดแบรนด์ BladeTech นะครับ ดีไซเนอร์อาจจะคุ้นๆกันนะครับ ทิมแวนเนอร์ดีไซน์นะครับ เอ ยู เอส แปด ก็คือเป็นวัสดุใบมีดเหล็ก เอ ยู เอส แปด นะครับ ผลิตที่ไต้หวันนะครับ มองเผินๆเนี่ย บางคนอาจจะว่าเฮ้ยมีดแบรนด์ Spyderco หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะครับ แต่ คนที่ออกแบบกับเจ้าของแบรนด์เนี่ย คือเท่าที่ผมไปอ่านมาเนาะ แหล่งข้อมูลก็มาจาก เว็บไซต์ Thailand Outdoor นะครับ เขาบอกว่าคนที่ออกแบบเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ออกแบบไอ้มีดแบรนด์ BladeTech เนี่ย ก็คือท่านเนี้ย คุณทิมเนี่ย มันเป็นคนออกแบบ ระบบเปิดที่เป็น thumb hole นะครับของ Spyderco อ่า คือแบบผมเพิ่งรู้ก็ฮะ เอาจริงดีป่ะ แล้วก็เท่าที่ไปอ่านดูเนี่ยคือเหมือนเขา เอ่อ เขาเลิกออกแบบเลิกออก เลิกออกแบบมีดเลิกดีไซน์มีดสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือด้วยอายุนะครับ แล้วก็มาเปิดบริษัทของตัวเองก็คือบริษัทตัวนี้แหละครับ แบรนด์ของ BladeTech นะครับ แล้วก็ดีไซน์มีดเป็นของตัวเองนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นเลยนะครับ มีรุ่นที่น่าสนใจเยอะนะครับ ดีไซน์ของเขาก็จะประมาณ คล้ายๆอย่างนี้ครับ มีระบบเปิดเป็น thumb hole อย่างนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นวงกลมซะทีเดียวเหมือน Spyderco เต็มๆนะครับ จะจะเป็น วงกลมกึ่งๆวงรีอย่างนี้ครับ เหมือนตานกเนาะ คล้ายๆกับแบรนด์ แบรนด์ Bird ที่ว่าเป็น แบรนด์ลูกของ Spyderco ครับ ประมาณนั้นเนาะ ส่วนตัวนี้ชื่อรุ่นมันจะชื่อรุ่นว่าคาตานะ นะครับ คาตานะ คาตานะ Light ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คาตานะ Light นะครับ ก็คือย่อมาจากแปลมาจากคำว่าเบานั่นเองนะครับ เป็นรุ่นเล็กรุ่นเบานะครับ ตัวนี้ระบบเปิดเป็น thumb hole นะครับ ทรงใบมีดเป็นทรงอเมริกันทันโตะนะครับ สวยงาม นะครับ สวยงามมาก ความยาวใบมีดก็จะอยู่ราวๆ สองจุดห้า นิ้วนะครับ โดยประมาณระบบ ระบบเปิดเป็น thumb hole บอกไปแล้วเนาะ ตัวใบมีด ใช้วัสดุเป็นเหล็ก เอ ยู เอส แปด นะครับ เอ ยู เอส แปด ก็เป็น เหล็กกลุ่มเดียวกับ พวก แปด ซี อาร์ ครับ เป็นเหล็กกลางๆ ไม่ได้รักษาคมดีมาก แล้วก็ เขาเรียกว่า ทนสนิมนี่ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็คือเป็นเหล็กกลางๆ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนั่นเองนะครับ ผลิตที่ไต้หวันนะครับ ซึ่ง คิว ซี ที่ไต้หวันเขานี่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ งานเนี่ย มีดสลับมีดนะ บางตัวเนี่ยอาจจะดีกว่าอเมริกาด้วยซ้ำนะครับ อาจจะดีกว่าอเมริกาด้วยซ้ำนะครับสำหรับงานไต้หวันเนาะ ตัวนี้ ตัวใบมีดเป็น ทรงอเมริกันทันโตสีดำนะครับ มีสกรีนโลโก้ ยี่ห้อมานะครับ ผู้ดีไซน์ ส่วนฝั่งนี้ก็ Made in ไต้หวัน แต่ไม่ได้สกรีนรุ่นมานะครับ แต่ถ้าที่ผมไป หาดูเนี่ยจะเป็นรุ่นคาตานะไลท์นะครับ คาตานะไลท์ประมาณนี้นะครับ วัสดุ เอ ยู เอส แปด ด้ามจับก็ ด้ามจับเป็น เอฟ อาร์ เอ็น นะครับ ไม่ใช่ จี เท็น นะครับ น้ำหนักเบา ก็เป็นพลาสติกที่เสริมพวกใยแก้วไนลอนต่างๆนะครับ ระบบล็อกเป็น liner lock นะครับ เนี่ยเป็น liner lock มิติตัวมีดก็เล็กๆบางๆนะครับ เล็กบางๆเหมาะกับพกใช้งานทั่วไปดีนะครับ นะฮะบางมาก สันมีดก็ ถือว่าหนาเลยนะครับ ประมาณ สาม มิลได้นะครับ สาม มิลได้ ส่วน action ในการเปิด ก็ดีดเปิดได้เหมือน Spyderco เลยครับ เนี่ย เราก็เปิดปกติได้ นะครับ ระบบจุดหมุนของเขาเนี่ยจะเป็น แหวนไนลอนนะครับ แหวนไนลอนไม่ใช่ ball bearing หรือว่าแหวนทองแดงอะไรนะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปิดลื่น smooth มากเหมือนพวก ball bearing นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ทำมาโล่งๆเลยนะครับ เน้นน้ำหนักเบาเนาะ แต่ด้านในก็ถ้าสังเกตดีๆ จะ มี subframe ด้านในเป็นสแตนเลสอยู่นะครับ ผมมองเห็นอยู่นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ทำมาหนามาก ทำมาบางๆนะครับ ประมาณนี้ไม่มี back spacer นะครับ เป็นโล่งๆเลย เน้นน้ำหนักเบาเนาะ แล้วก็มีคลิปเหน็บ เป็นสแตนเลสนะครับ คลิปเหน็บสแตนเลส มีรูร้อยเชือกร้อย paracord ด้านนี้ เวลาพกไม่ได้เป็นแบบพกซ่อนแบบ disc carry มากนะครับ ก็จะมีด้ามโผล่มานิดหน่อย อ่าประมาณนี้นะครับ คลิปเหน็บสามารถย้ายฝั่งได้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ก็เป็นมีดที่แปลกตาดี ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ แบรนด์นี้จริงๆก็เคยเห็นผ่านตามาสัก เอ่อสัก ระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคนดีไซน์ออกแบบเนี่ยเป็นคนที่ออกแบบรู thumb hole บนใบมีดของ Spyderco นะครับ ซึ่งพอมารู้ทีหลังเนี่ย โอ้แอบตกใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้มีดเล่มนี้มันเจ๋งดีเว้ยอย่างเงี้ย ตอนแรกก็เฉยๆนะครับ นึกว่าแต่เป็นแบรนด์มีดจีนที่ว่าก๊อป เขาเรียกว่าอะไรนะ ก๊อปดีไซน์ของ Spyderco ทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่น มีดแบรนด์แลนแบรนด์แกนโซนแกนโซนะครับ หรือว่า มีดที่ก๊อปโดยตรงเลย ก็คือใช้แบรนด์ Spyderco แต่เป็นของปลอมเลยนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นทรงนั้นนะครับ พอมาดูเอ้ามันเป็นแบรนด์ เอ่อเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับ แล้วคนอดีไซน์ออกแบบก็แบบมีชื่อเสียงมานานนะครับ นี่ครับ มีโอกาสก็เดี๋ยวจะลองหารุ่นอื่นมานะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าหายากแล้วนะครับไอ้แบรนด์เนี้ยไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ไม่ค่อยเจอเลย แม้แต่ร้านพวกร้าน ใหญ่ๆก็ไม่มีใครนำเข้ามาขายแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะหายากแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ แปลกตาดี หาดูยากดีนะครับ กับ BladeTech ตัวนี้นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ เอ่อ เรื่องราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ราคามือหนึ่งมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหาราคาค่อนข้างจะยาก นิดนึงนะครับ ก็ ไม่ทราบราคาจริงๆนะครับ ตอนนี้ ไม่ทราบราคาว่ามันเท่าไหร่ แต่ถ้า ถ้าให้เดานะครับ ให้เดาก็คิดว่าน่าจะอยู่เรทประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ น่าจะอยู่เรท หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เนื่องด้วยเหล็ก เอ ยู เอส แปด ด้วย แล้วก็ วัสดุไม่ใช่ไม่ได้เป็น จี สิบ นะครับ เป็น เอฟ ไอ เอ็น ธรรมดานะครับ แล้วก็ มีดก็เป็นแบรนด์ที่ดีไซเนอร์ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง แต่ไม่ได้เป็นแบรนด์ดังอย่าง Spyderco หรืออะไรนะครับ ราคาก็ไม่น่าจะแพงมากนะครับ น่าจะอยู่เรทราวๆ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ประมาณนี้ ส่วน คะแนนถ้าจะให้เต็ม สิบ เนี่ย เอาแค่ feeling การจับถือกับการเปิดปิดใช้งานก็พอเนาะ เพราะว่าเรื่องราคาเราเราไม่สามารถรู้ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ราคามันหนึ่งมันเท่าไหร่นะครับ ก็ ผมให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ เจ็ดจุดห้า คะแนนเนื่องด้วยมันก็จับถือถนัดมือดีนะครับ มี jimping ด้านบน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับ น้ำหนักค่อนข้างจะเบา แต่ที่ผมให้ เจ็ดจุดห้า ก็เพราะว่าทรงใบมีดเนี่ยมันเป็นทรงทันโตะนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบทรงทันโตะที่เป็นประมาณนี้เท่าไหร่ ถ้าจะเป็นมีดใช้งานในชีวิตประจำวันนะ ถ้ามันเป็นทรง drop point ทรง spear point พวกนี้ครับ ทรง clip point พวกนี้จะใช้งานทั่วไปได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็ออกแนวแบบ tactical ดีนะครับ tactical ดีนะครับ เหมาะกับเป็นมีด backup มีดสำรองได้นะครับ เนื่องจากน้ำหนักมันเบาเนาะ พกในกระเป๋าเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกว่าพกเลยนะครับ เบามาก ถ้าให้เดาผมว่าน่าจะแค่ประมาณ เก้าสิบ หรือไม่ก็แค่ร้อยกรัมนิดๆเองนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ น่าจะอยู่ rate ประมาณนี้นะครับ มันเบานะครับ เบาดี ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันกับ มีดแบรนด์ BladeTech นะครับ คนดีไซเนอร์ก็คุณทิม แวนเนอร์นะครับ ท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมไม่แม่นจริงๆนะครับกับแบรนด์นี้ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้กับแบรนด์นี้มากนะครับ ถ้าท่านใดเสริมได้ก็ช่วยเสริมเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปขอบคุณแล้วก็เข้าไปอ่านนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมแล้วก็อธิบายความรู้เท่าที่ผมทราบมานะครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ ก็รู้เท่านี้ก็บอกเท่านี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดมีอะไรเสริมก็เสริมมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ดี ซี กันด้วยนะครับ ตอนนี้กลุ่มก็ หนึ่งพันสามร้อย กว่าจะ หนึ่งพันสี่ร้อย คนแล้วนะครับ เดี๋ยว ยังไงถ้าถึงประมาณสัก สามพัน คนเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาของมาแจกอีกนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็แจกไปแล้วเยอะอยู่นะครับ ตั้งแต่ ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ แจกไปค่อนข้างจะเยอะ ก็รอบนี้ขอเอาสัก สามพัน คนแล้วกันเนาะ ถ้าแจกทุกๆห้าร้อยคน ทุกๆพันคนก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> ไม่ไหว ช่วงนี้แย่นะครับ ช่วงนี้แย่ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันด้วย มีด BladeTech อันงามวันนี้นะครับ อเมริกันทันโตะ ใบดำดุดันสวยงามนะครับ